สันเวียนจานลันเตียนจามันเทียนเสียนสันเยี่ยม สองไฟ แก้มเปียมดังผิวคำสองตาดำดินดวงปอน แขนศอกสวยหน้าองค์ไข่ พื้นเมื่อใส่สานสอน เนื้อเกี่ยงอ่อนผิวสีนวล นวลลักษณะดีควรคาน เป็นลูกท้าวมารทาลาดเมียงลาสา นางก่อนตานเดินหาม สองสีไว้ก็บ่ได้ห้องหำให้ อยู่อีวอน ว่าบุพิตาพระยาเวสสันดรเอ้ยเจ้าคอยขานน้อย ห่างต้นเดียว คนควายเขียวป่าไม้ห้องหำให้ จมไปหาสองโสภาพาแม่ ว่ารุคานมูลเล ถูกแง่เงือบแลคือน้ำถูกอามและห่มไม่ทุกแรงลายแห่งหนได้เด ทวงแถว ปากทำเยาวว่าแก้วบุตรตาแม่นี่ ห่างตายตัวลงน้ำแม่ก็คอยลงอมเหี่ยววาม แก้วบุตรตาแม่นี่ตายตัวลงโตมแม่ก็คอยลงงอมแม่ก็คอยลงยามคาน ร้อนว่าได้แม่ก็คอยข้ามไปแม่ก็คอ อยคำมากอมบอนจวม สองสายใจจากแห้งลักขณาพ้นแล้วแพงพอตา แก้วป่า ผ้า เอ้ยจอมลาน เที่ยงว่าจังสิมรณาเดือวันนี้บ่ สอง สาย พา คนไทย เอ้ย เจ้าฟ้า ซอยกุณาเมียกำพาเมื่อเป็นทุกข์ก็ข้ายืนเตรียม อ่านว่านางแก้วลาสมานที่สองสาสีสามแย้มสองไฟแก้ม เปี่ยมผิวคำสองตาดำดีดวมปอดแขนสอดสวยหน้าองค์ไข่พื้นมือใส่สาสอน เนื้อเกี่ยงอ่อนผิวสีนวลนวลนวลลักษณะดีควรคาน เป็นลูกท้าวมาทลาดมิงนางเมืองนางก็ประดามเฮืองเครื่องย่องเก่าใส่ซอง ปากแย้มดอกไม้แซมหนีบเก่าหอมเฮา วิวอนใจ เมื่อนางกูนี่ไกวแขนไป เอื้องคือเอื้องคือ เหมือนเสียงเหล่าคิงกอมอ้วนอ่อนกินนาลี กินนาร้อนมีโยนสมพานเป็นเจ้าสร้าง ฝูงไฟห่างจองใจ ใจจงปากไข่หานางก่อโยงเขื่อนให้สะอึกให้สะอือนทอนตนตาย เท้าลมงายตายต่อหน้าพระเจ้าฟ้าบ่เลี้ยงดูแลอ่านท้าเมื่อนาน บ้านมหากษัตริย์เจ้าก็จึงกล่าวว่ามันที่กูนี้ ตายแล้วอันสา ลือ ก็จึงกล่าวว่า บ่สมบ่ควรว่าเจ้าจางตายบาดนี้นางมาตายอยู่ในกลางดงดอนป่าไม้พี่ว่าน้องมันที่จางตายเจ้าจงคืนเมื่อตายอยู่ในเมืองเจนตาลาดเมืองแก้วอ่านปานเสไส ส่วนตารณครปวาริยรดานโกพีนี้ก่อนจางตานผ่านศาสตร์ ตั้งเสิงดักสะกอนปวลนาพิจิตรจานานี้แล้วกวพีนี้ ก็จากสร้างหีบใส่ลงคำมาใส่เจ้าสามเป็นหูบต่างต่างนานาบ่หูกี่ห้อยหูเปลี่ยนจาลานา แล้วมีต้นว่าหูปลาสาสีจามาลีมอมไม้ เห็นอมไต เต้นแล้วไต คำไตไตแล้วเต้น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 แล้วไตไตแล้วเต้นปีนคือลายมังกร เหลือลายลางจางกามภาคแลหงสาหูบนาคาคูสาลาหอเหิน บินแอนนกเขียนแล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 ละยุงยืงมีทางหูบนงอาจสานีเนื้องานก่อลาวิ นกแขกเต้าปีเขียวสีกินนาเลี้ยกินนาร้อนมังกรกวางตื่นม่วงป่าตื่นตอน บ่อนแล้วไม้สมการมีหลายลัน แสนภาคแต้มหวบนาคและนาคีหวบอาทิอินทรีและสร้างมาสามพังนามูเสือเสียงมีทั้งหัวผู้หญิง งามงามอยู่แย้มแย้มมีทั้งสายจวบแก้มสีแย้มแย้มสัมผัสลอเสยสม สมเสีย มีพลันมาบ่เศร้ามาใส่เจ้าแม่จอมใจ มีทั้งหูเมฆไหลเลียลานดาดคือวันมากมูเนืองน้องจวงจันหอมมาใส่เจ้าหอมเท่า ป่าเสไสตัวริยมนตี นั้นมีหลายแสนเสียง ก็จะเกิดมีแก่เจ้าจอมมิงเมียควร เหตุดังลือแก้วแม่นี้มาตายอยู่ในกลางดงดอนป่าไม้ ป่ากูพี่นี้ไว้อยู่ต้นเดียวในไผ่เขียว ทำเถื่อนหาผู้มาพร้อมเพื่อนเป็นละเพื่อนมาพอสองกลัวพี่นี้จากสิปองเข้าใส่ในโลงจากว่าแม่นคนใด เนนอ จากสิมาสวยกลัวพี่นี้พาไม่ให้มันแตกเป็นหลัว จากว่าแม่นคนใดเนนอ จากสิมาจอมหัวจมหัวแม่มาที่กำพา จากว่าแม่นคนใดเดนอ จากสีมาตักน้ำล้างหน้าแม่ขมอมจอมควานกูพี่นี่ก็บ่ห่างว่าจางวางเจ้าไว้เหนือผ่านด่านดินได้ กูพี่นี่ก็มีแต่เอาหัวเขาเสียดน้ำตา เหตุดังลือกัวแก้วแม่ นี่หากมามอยละเมียงขันมิง ละมอยมอยละมิงมรณาตายสากอมพี่นี่ ตั้งแต่นี้เมื่อนากูพี่นี่จะเป็นกำพาห่างไม้อยู่ใต้ตอมกูพี่นี่ จากพร้อมย้อนแดดไม่พอว่าหาลูกไม่มาสั่นคันกูพี่นี่หากมา ข้าเนื้องถึงนางน้อยนาดใจพี่ขาดและตายดอมเพราะว่าแม่จอมใจ เจียละจากลำบากภาคไปไกล เมื่อใดดีโน พญาบรมศรีสนใส จากน้ำลีโพน มาหนละโยธามาเอาหาพี่น้องเมื่อสวงเมืองแก้วป่าเสใสสาวป่าไว้แหวนเมียง ขันแม่นฝูงพี่น้องเขาก็จึงมาถามหาฝูงลุงเงาอาก็จึงมาถามหอดว่าอีนางยอดแก้ว ว่ามานำก็บ่ได้กลัวพี่นี่ ก็จะก้มหน้าให้บอกเขาแล้วก็กล่าวว่า อีนางตายตาย ตายแล้ว เจ้าสั่งมาตายข้างอยู่กลางดงพงป่าป่าพระเวทเป็นกำพานอนแหลงคู่บ่มี ตั้งแต่กี่เพียก็เลี้ยวเห็นหน้าภรรยา ลูกน้อยอ่อน บาดว่ามามือนี้สั่งว่าเห็นแต่บอนเจ้าเคยพาลูกน้อยห้อยดอกไม้อยู่ตามใต้ตะลิงสา บาดว่ามาวันนี้ สั่งมาตายเสียเทียมดอกความเดียว บ่เอิ่นสร้างตายบ่ทันได้สาสวยลางถ้าขมิ้นกินหอม ตายบ่พร้อมโศกไข่ ไผเด้นอสิเห็นหอมมาที่เอิง เหลือไข่สะบันในนั้นเบิ่งบ่เห็น เหลือว่าเพียสางเสือตนใดเดโนมาเฮ็ดบาปก็ หรือว่านางถือกินงวนเมามัวเบื่อสาร ต่อแต่นั้นพี่ก็เลี้ยวเห็นน้อง เจ้านอนเดียนเจ้ามองมนอันว่าเสือและผ้ามานอนข้างเจ้าแผ่นดินนางมาเทียสั่งมาตายสาละงอสาละงองเอาหัวห้องไม่เป็นทอน ตายสาละงอสาละงองเอาตีนตองแม่คันไหล คันแม่นเสียไว้แก้วเสียไหลสองเจ้าเสียเพียสั่งบ่ใครปากเว้าคำมันต่อพี่สาย นางสังศิลาพี่นี่ไว้อยู่ในเราแก้มหมู่องสาบอ สังสิมาป่าผีนี่ไว้ ในพงไพ่แก่หมู่คางสานีบอดี สั่งสิมาพาพี่นี่ไว้ไพ่กวางอยู่ผู้เดียว แต่นั้นพี่ก็เลี้ยวไปเหนือเมื่อไต มีแต่ป่า มีแต่ห้องหำให้หาน้องอยู่บ่ไหว คันแม่นตายไปแล้วกบเมียงไผสิมาแทนมาที่เอ้ย ยกกสายแน่นไผสิเฝ้า สาลาเฮา ไผสิอยู่ ไผ สิมาวอมสาลาเฮา ไผสิอยู่ ไผเดนอสิมาเป็นผู้เอาดอมอายบัดคำแลงเจ้าผู้แพงสีซอยรอบนางพ้อยสีตายจากสังสีภาคพี่นี่ไว้ไผกวางอยู่ผู้เดียว นายไผเขียว ก็บ่มีคนใส่ ไผสิมาตัดไม่ลากสะก่อนมาทอนหุ่นมาทอนหุ่นไผเดนอ สิมาอุ่น เอ้ยน้ำขันล่างว่าเหือไข่ ไผสิยอนางเขาขันหามไปเจ้าปงป่าหาผู้มาพาแม่เผาเจ้ากะบ่มี ขันสิฟังเสียเทียมบ่มีเสียมสิขุดก่อนมาที่เอ้ยขันสิเผาแจมเจ้าไฟไม่ยานบ่เห็นนะ จากเมียนเว้นอย่างน้องจึงมาตายอยู่กลางเราคืนเมื่อตายในเมืองปู่เจ้าพี่สิได้เสียบงันเดลา จากได้พากันสร้างพระเมมหลวงเผาคาบอันนี้นะ นางมาตายอยู่ในกลางหอมหวยไผสีเมียนกระดูกนาง มาที่ตายบ่มีผู้ใดให้ เสียงแซว แซวจากกะจาน ตายบ่มีพี่น้องไผสิให้กอมกะลวง มาที่ปะพังนิธิตังมีเก้าสิบคาถาทวนสิลง แล้ว ก่อนละโยม
สาธุ